เรื่องเราเช้านี้จะกลับมาฮะ
สนับสนุนโดยวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ห่วงใยคุณในทุกวันน้ำผสมวิตามินยอดขายอันดับหนึ่ง Elite Health Plus D Health Plus และเหมาจ่ายเอ็กซ์ตร้าจากเมืองไทยประกันชีวิต ลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้ง7เบลล่าพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา แว็กซี่คลีนโซลูชันใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก โจรสมัยนี้หลอกลงทุนหลายชั้น เช็คทุกดอกไม่โดนหลอกลงทุน คิวมินซีน้ำสตรอเบอรี่ปั่น 100%ฉ่ำทุกหยดสดชื่นทุกคิว
เฮียใหญ่น้ำที่หนึ่ง
ยังไม่พร้อมเสิร์ฟเพราะน้ำซุปยังเคี่ยวไม่ได้ที่ ขอแนะนำน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นตราฟ้าไทย มีทั้งน้ำใสน้ำข้น อร่อยสะดวกประหยัดอย่างเงี้ยก็ขายดีได้ง่ายๆ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นตราฟ้าไทย มีรสปลาและไก่มะระด้วยนะ
ยาแผ่นตราเสือ 11 ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ 11 ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
ตัวเองเอาน้ำจิ้มไก่ตาแม่ปานอมมาปะ
น้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ทำไมมันอร่อยขึ้น
มันเหมือนเดิมแหละแค่เปลี่ยนไปแบบหลอด
ลองน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอมแบบหลอด
ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิลหอมเย็นสดชื่นช่วยลดกลิ่นปาก พิเศษช่วงแนะนำซื้อขนาด 70 กรัม แถมฟรีในกล่องขนาด 15 กรัม หรือซื้อขนาด 30 กรัม แถมฟรีในกล่องขนาด 5 กรัม วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566 ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล
โซโล โซโล กุญแจสารพัดล็อก โซโล เครื่องมือสารพัดช่าง โซโล สารพัดเครื่องมือสวน โซโล อักษรอังกฤษ 4 ตัว SOLO โซโล
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้ว อย่าลืมเติมสิ่งดีๆ ให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆ มีให้ทุกสูตร
อยากจะกินเพลงเธอทั้งตัวไม่อยากลืม
เปิดวงตี้กับรวมมิตร bucket ซื้อ 1 bucket ฟรี snack box 1กล่องแค่ 398 บาท ถึง 3 มกราคม 2567
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย NAT B วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NAT B จาก
Mega We Care
ฟาร์มเฮาส์เค้กโรล เค้กโรล นุ่มฟู ชูใจ อร่อย ความสุขของเบลล่า Farmhouse Farmhouse
พี่ชม ถ้าเราไม่ได้เป็นดารา จะมีคนมาดูแลเราดีขนาดนี้ไหมเนี่ย
ลองปะล่ะ ลองตัวกัน
หากบังเอิญถ้าเธอต้องการใคร ให้ฉันดูแลเธอ
หรือเขาจะจำเราได้
ไม่ใช่หรอก ดูสิ ประสบการณ์พิเศษมีได้เฉพาะคุณ บัตรเครดิต UOB
ดูแลอย่างดี
โดนล็อก โดนล็อก ตกเป็นเป้าฟันผุอยู่หรือเปล่า ตอนแนะนำยาสีฟันซิสเทมมาฟลูออไรด์ขั้นสุด1,500ช่วยป้องกันฟันผุแบบขั้นสุด เพราะฟันแท้เรามีแค่ชุดเดียว ดีจริง
ใช้เลย
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น สำนักงานประกันสังคมขอเชิญชวนนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม ในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม 2566 เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านลงทะเบียน สอบถามเพิ่มเติมโทร 029562222
เอนจี้มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ ทั่วโลกให้ความสำคัญกับการผลิตไฟฟ้า จากพลังงานสะอาดเพื่อลดโลกร้อนลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์วันนี้เอนจี้จะพาไปชมโครงการโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ผลิตไฟฟ้า โดยผสานพลังงานสะอาดเข้าไว้ด้วยกันทำให้การผลิตไฟฟ้าเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ ในช่วงเวลากลางวันที่มีแดดจะผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ที่ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนทุ่นลอยน้ำและจะเปลี่ยนมาผลิตไฟฟ้าโดยพลังน้ำจากเขื่อนในช่วงเวลากลางคืน โดยใช้ระบบควบคุมการผลิตและบริหารจัดการพลังงาน EMS ให้มีประสิทธิภาพพร้อมทั้งติดตั้งระบบกักเก็บพลังงาน เพื่อเสริมศักยภาพการผลิตไฟฟ้า สามารถจ่ายไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและยาวนานขึ้น ปัจจุบันกฟผ.เดินหน้าพัฒนา โครงการในพื้นที่เขื่อนของกฟผ.ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย และนี่คืออีกหนึ่งนวัตกรรมผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่เสริมความมั่นคงระบบไฟฟ้า ร่วมเดินหน้าประเทศไทย สู่สังคมคาร์บอนต่ำเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคนครับกฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
7:13 นาทีเรื่อง